เปิดบ้านหลังที่ หก ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ราคา สี่สิบ ล้าน เห็นของตกแต่งยิ่งอึ้ง เปิดบ้านหลังที่ หก ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มูลค่ากว่า สี่สิบ ล้าน ก่อนเห็นของตกแต่งยิ่งร้องโอ้โห บอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวมากความสามารถที่ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่เธอสามารถทำงานหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากความสามารถและน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง แต่ก่อนหน้านี้เธอได้ทำเอาแฟนคลับต่างใจหายกันเป็นอย่างมาก เมื่อเธอได้ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับญาติๆและลูกสาว แต่โชคดีที่เธอและครอบครัวปลอดภัยและไม่ได้รับอันตราย ก่อนที่จะเดินสายไปงานที่รับไว้ที่จังหวัดตรังและจังหวัดสงขลาล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาเปิดบ้านหรูหลังที่ หก ที่เจ้าตัวได้ซื้อของตกแต่งเองทั้งหมด ในรายการเคหสถานบานปลาย ซึ่งเธอเองได้เผยว่าบ้านหลังนี้เธอซื้อเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย ยี่สิบห้า ล้าน ไม่รวมตกแต่ง โดยตกแต่งรวมทั้งสิ้น สี่สิบ ล้าน พร้อมกับแก้ข่าวว่าการที่เธอเปลี่ยนบ้านบ่อยนั้น ไม่ใช่ว่าเพราะขี้เบื่อ แต่อยากให้ได้หลังที่ใหญ่กว่าเดิม ถ้ารู้ว่าการทำงานได้เงินเยอะแบบนี้ ก็ซื้อหลังใหญ่ไปแล้วบ้านหลังนี้อยู่มา ห้า เดือน และตั้งใจว่าจะอยู่ให้ได้ ห้า ปี แต่ถ้าปลายปีนี้ทะลุเป้าก็จะย้ายอีก โดยสาวเจนนี่ได้พาชมบ้าน เริ่มจากโรงจอดรถเป็นผนังหินอ่อน ซึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นคนบ้าหินอ่อนมาก เพราะมีคนบอกว่าอยู่บ้านหินอ่อนแล้วมันจะเย็น สบายตา ก็เลยชอบ หินอ่อนก็จะมีความปนๆสีชมพู เพราะเธอชอบสีชมพู แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถเพิ่มโรงจอดรถทำไปหมดเกือบ สอง ล้าน และได้ตกแต่งสไตล์ modern luxury ตอนแรกวางงบตกแต่งบ้านไว้ ห้า ล้าน แต่สุดท้ายก็ยอมให้ทุกอย่างสมราคาบ้าน เพราะเธอเป็นคนเลือกทุกอย่างในบ้าน จำราคาของทุกอย่างในบ้านได้ อย่างโต๊ะหินอ่อนสีชมพูในบ้านก็หายาก ราคาประมาณ สองแสน กว่าบาท ซึ่งเฉพาะหินอ่อนทางบ้านคือราคากว่า ห้า ล้านบาทแล้ว นอกจากนี้โคมไฟแชนเดเลียในบ้านมีราคาสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท เพราะเป็นคริสตัลแท้ สรุปราคาโถงรับแขกอยู่ที่ สอง ล้านกว่า ส่วนแอร์ของที่บ้านที่ทำแบบระบบฝังทั้งหลัง หมดไป หนึ่ง ล้านบาท ก่อนที่สาวเจนนี่จะยอมรับว่าตนเป็นคนที่ยุง่ายมาก ใครพูดอะไรดีก็ซื้อก็ทำหมด พร้อมทั้งพาไปที่ห้องไลฟ์สดไว้ขายของ ที่ตกแต่งสีขาวสวยสะอาดตา ก่อนจะเล่าให้ฟังว่าเกือบตายเพราะหินอ่อนในบ้านหล่นใส่ทั้งแผง เพราะผนังน้ำรั่ว แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าวันนั้นไลฟ์ขายของอยู่ก็คงตายไปแล้ว ก่อนจะสรุปราคาของห้องนี้ตกแต่งไปทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท หลังจากนั้นก็ได้พาไปที่ห้องกินข้าว โต๊ะกินข้าวที่ทำจากหินอ่อนราคากว่า สามแสน บาท เก้าอี้กินข้าวตัวละหมื่น รวมถึงเคาน์เตอร์บาร์ที่ทำก็อยู่ที่ หกแสน และที่บ้านของเจนนี่ตกแต่งด้วยดอกไม้ปลอม ซึ่งรวมราคาดอกไม้ปลอมที่ตกแต่งทั้งหมดก็รวมๆ สามแสน รวมทั้งทำที่จับตู้ทั้งบ้านราคาประมาณครึ่งล้าน เป็นสี rose gold โดยหนุ่มยิวสามีของสาวเจนนี่เผยว่าสำหรับเรื่องโทนสีชมพูในบ้าน ตนรู้สึกปลงๆ เพราะเป็นเรื่องปกติ ตนมีเรื่องหาเงินอย่างเดียว ก็เลยปล่อยให้สาวเจนนี่ทำไป ทั้งนี้ในส่วนของห้องลูกสาวน้องยูจิน ก็ทำเอาไว้ให้ลูกสาว แต่ลูกก็จะนอนกับเจนนี่จนโต และห้องนอนของสาวเจนนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ทั้งเตียง แปด ฟุตราคา ห้าแสน ฟูก สามแสน ผ้าปูผ้าห่มสั่งตัด เพราะเตียงใหญ่ ห้องนอนตกแต่งเกือบ สาม ล้าน ส่วนตู้บิวอินทั้งหลังประมาณ สาม ล้านเลยทีเดียว